どうしよう。こんなに濡れちゃうなんて。
เอาละครับสวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนทุกท่านวันนี้กับผม Arm'Beyond ครับวันนี้เราอยู่เกม Epic seven วันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวตัวละครที่ขวัญใจหลายๆคนแล้วก็รวมถึงผมด้วยเป็นตัวละครที่น่ารักแล้วก็เป็นน่าจะเป็น waifu ของหลายๆคนเป็นตัวละครที่เซ็กซี่มากๆครับก็คือ Eda ไฟหรือว่าตัว Limited Eda นั่นเองครับก็อยู่ในตู้ให้เปิดกันอยู่ตอนนี้นั่นเองเป็นตู้อัญเชิญกลุ่มทีมฤดูร้อนนะครับสามารถเลือกได้3ตัวเนี่ย Eda ก็จะอยู่ ในกลุ่มนี้ด้วยเดี๋ยวเราไปดู skill คร่าวๆของ Eda กันเลยครับสำหรับ Eda เนี่ยเป็นสายเวท5ดาวธาตุไฟนะครับแล้วก็ skill คร่าวๆเนี่ยเดี๋ยวผมมาดูที่ skill ที่2แล้วกันเป็น skill combo นะครับบอกว่า ไม่เป็นไรหรอกน่าไม่เห็นหรอกมันบอกว่าอะไรเนี่ยยาวเป็นเรียงความเลยครับเพื่อนๆบอกว่าเมื่อเริ่ม turn เนี่ยเริ่มการต่อสู้เนี่ย และจบ turn เนี่ย Eda จะทำการซ่อนตัวไอ้ buff ซ่อนตัวเนี่ยมันคืออะไรเผื่อบางคนยังเล่นยังไม่เข้าใจ buff ขนาดนั้นครับ buff ซ่อนตัวเนี่ยมันคือทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยที่ตีเดี่ยวเนี่ยไม่สามารถเล็ง Eda ได้นั่นเองครับแล้วก็ ถ้า Eda เนี่ยสมมุติว่า Eda เนี่ยโดน โจมตีหมู่มาหรือว่าโดนพวก debuff เนี่ย Eda เนี่ยจะหลุดออกจากไอ้ตัว buff ซ่อนตัวนะครับแล้วก็ Eda เนี่ยจะทำการ activate buff เขินอาย buff เขินอายเนี่ยบอกว่าอะไรโซลิทาเลียไหนบอกว่าไม่ค่อยเห็นยังไงล่ะคะ ขอโทษเพื่อน buff เขินอายเนี่ยบอกว่าอะไรบอกว่ามันจะ activate buff เขินอายนะครับ1 turn และไม่สามารถลบล้างออกได้เมื่อโจมตีเนี่ยหลังจากโจมตีเนี่ยจะทำการ ใช้ skill ตอนจบที่ตั้งใจไว้โจมตีศัตรูทั้งหมดลดเกจของฝั่งตรงข้ามเนี่ยหรือว่าดันเกจฝั่งตรงข้ามเนี่ย 50% และทำ damage เพิ่มขึ้นเป็นสัดส่วนตามเลือดสูงสุดของตัว Eda เองนั่นเอง แล้วก็ skill นี้เนี่ยมี cooldown อยู่ที่5 turn ลดได้เหลือ4 turn ครับเป็น skill ติดตัวนะครับแล้วก็ มันจะเป็น combo กับ skill ulti ครับสำหรับ skill ที่2 skill ulti บอกว่าให้ฉันลองสักครั้ง รวบรวมฟองอากาศโจมตีศัตรูทั้งหมดและทำให้ลบล้าง buff ของฝั่งตรงข้ามเนี่ย2ชุดก่อนที่จะทำให้ติดเกราะแตกเนี่ย2 turn และติด silence เนี่ยหรือว่าห้ามใช้ skill เนี่ยอีก1 turn ครับ แล้วก็ไอ้ตัว debuff เกราะแตกเนี่ยถ้าไม่กด Soul Burn เนี่ยมีโอกาส 85% ที่จะติดเกราะแตกนะครับส่วน ถ้าเป็น debuff ใบ้เนี่ยมีโอกาส 100% เลยแล้วก็ถ้ากด Soul Burn เนี่ยใช้ลูกไฟ2ดวงเนี่ยจะไม่สนใจต้านทานเอฟเฟกต์ของฝั่งตรงข้ามนั่นเอง ก็ Eda เนี่ยผมมองว่าเหมาะกับการใช้ Artifact เพิ่ม soul ครับเพราะว่าเราต้องใช้ skill ulti ในการ ใส่ฝั่งตรงข้ามนั่นเองแล้วก็ skill แรกเนี่ยไม่มีอะไรบอกว่า โจมตีศัตรู1ตัวและทำมีโอกาส 40% ที่จะติด stun 1 turn ครับแล้วก็เมื่อ Eda เนี่ยอยู่ในสถานะซ่อนตัวเนี่ย Eda เนี่ยจะเพิ่มเอฟเฟกต์เนี่ยจาก 40% เนี่ย เพิ่มเป็น 65% ครับ แล้วก็ของที่ผมใส่ให้ Eda เนี่ย ก็จะเป็น speed 4 เซตครับ แล้วก็เป็นเลือดเนี่ย 2 เซต ส่วน AF เนี่ยผมก็จะใช้เป็น AF ปั่นไฟให้กับน้องนั่นเองครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูของเนี่ย ของที่ผม build เนี่ยผมจะ build หนักๆเลยเนี่ยไปที่พลังโจมตีครับ เอ๊ยไม่ใช่พลังโจมตี เพื่อนๆหลอนไปหมดแล้ว build ไปที่เลือดครับเพื่อนๆ เลือดเนี่ยประมาณสัก 26,000 ถึง 28,000 ได้จะดีมากๆเลยครับ เพราะว่า Eda เนี่ย skill ที่2เนี่ยมันทำ damage ตามเลือดสูงสุดของ Eda เองครับ แล้วก็ใครอาจจะสงสัยว่าพี่ มันจะติดพวกเอฟเฟกต์ไหมเนี่ย เราไม่ต้องสนใจครับ เพราะว่าเรากดใช้ Soul Burn อยู่แล้ว ก็ให้มันมีบ้างสำหรับเอฟเฟกต์เน็ตนะครับตัวนี้เนี่ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เน้นมาอีก stat หนึ่งเนี่ยคือ speed สัก 200 ถึง 220 ได้ก็จะดีครับ พูดง่ายๆว่าไม่ต่ำกว่า 200 แล้วกัน เดี๋ยวเราไปดู Eda ในการลง Arena กันเลยครับ ไปลุยกันเลยเพื่อนๆ
私はまだ中なんですよ。
เจอพี่ปามอสกันบ้าง
一緒に踊りませんか？
โอเค ผมก็ยิงไปเลย
生きるって
เอาโพลิทิสใช้
苦しいですよね。
skill ไปเลยครับเพื่อนๆ
ここがあなたの
แล้วก็ผมหยิบโพลิทิสมาเนี่ยเพราะว่าเจอยังเซนย่าครับ เอาไว้ลดเกรดยังเซนย่า
たちは
แล้วก็ทำการเอาเอลิกอสเนี่ยยิงหัวไปเลยครับ1ที
君にはここで消えてもらう。
เปี้ยงครับ เกือบตาย
拙者に任せるがいい。
นี่สัมผัสเซรีนเนี่ย ผมว่าจิ้มธรรมดามันน่าจะตายอยู่มั้ง คิดว่า ไปลุย
どこを見ておる。
โอเค หลบได้ครับ เรียบร้อย
仕方ない。
คอมโบต่อเนื่อง
楽しい時間になりますように。
Eda ผมจะ ทำการโจมตีธรรมดาใส่คารินครับ หวังให้มันติด stun
死する。
ติด stun เลย ไปตีปามอสไปครับ
頼むぞ。もっと来い。
任せてくれ。
いいぞ。死を味わわせてやろう。さあ、これからが正念場なのだ。
โอเค บัฟมาครับปามอส
さあ、私の手を掴んでください。
โพลิทิส จิ้มไปเลยครับ
承知した。
เรียบร้อย ตายปามอส
実に愉快だ。
เอ๊
我を
Eda จะได้ออกตอนไหนนะ
いたとはな。
เอาเป็นว่าเซรีนผมกัน Eda ก่อนแล้วกันครับ
名簿をたゆたう紫魂の者ども、拙者と共に戦ってくれ。
ผมว่าตาหน้าผมเอา
ほっかほかの焼きたてです。
อันนี้ออกดีกว่า เอลิกอสออกดีกว่า Eda ผมเหมือนจะไม่ได้ทำงานเลยนะ
剣は渇望している。
นี่แหละ ผมว่า Eda ผมได้ทำงานตอนนี้แหละ
それでは
เนี่ยครับ พอ Eda ได้
始めます。
ตัว debuff ไม่ใช่ debuff buff เขินอายแล้วเนี่ย เราก็ทำการกด Soul Burn ครับ แล้วเราก็ทำการใช้ skill ulti ใส่ฝั่งตรงข้ามเลยนั่นเอง
少し痛いですよ。
มันก็จะลบล้าง buff 2 turn แล้วก็ติดเกราะแตกติดใบ้ครับ แล้วก็ทำการติดเนี่ยครับ โอ้โฮ สุดยอด สุดยอดฉากเลยจริงๆ เนี่ยครับมันก็จะพอกหมื่นเห็นไหมครับ 12,000เลยแรงมากๆสำหรับ Eda
私たちにぴったりな曲ですね。どこへ行くのです？
แต่ว่าผม <chuckles> เอาเอเลกอส กับเซรีนมาเหมือน Eda ไม่ได้โชว์เท่าไหร่เดี๋ยวไปเอาเอเลกอสออกครับ
疲れ
เอาละครับไปเจอทีมนี้กันบ้างทีม speed ครับ ก็เป็นทีม
私の手を掴んでください。
แมลงสาบนั่นเองอึดตายยากครับ
あなたがここに来たのは必然。運命の導きなのです。
เราก็จะทำการโพลิทิสเนี่ยดันเกตฝั่งตรงข้ามไปเลยแล้วก็ ผมขอจิ้ม วิลเดตแล้วกัน
苦しまずに行かせてやろう。
น่าจะเป็นตัวที่น่ารำคาญที่สุดแล้ว
相手が誰
17,000ครับ
油断するな。
ผมสาดไปเลยดีไหมวะสาดไปเลยก็ได้ครับ skill ulti เรา ตอนแรกผมว่าจะเก็บ skill ulti ไว้สาดตอนสุดท้ายแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราสาดไปเลย โอเควิลเดตจะได้ตายด้วย แล้วก็ Eda ไม่ใช่ Eda ผมเนี่ย จะทำการ stun คารินแล้วกันครับ ติดไปเนี่ย ไม่ติดแล้ว
辛いのでしょ？
ชิบหายแล้ว
だからもう諦めなさい。
คือ Eda มันจะเป็นตัวละครไว้ ปิด damage ตอนสุดท้ายครับเพื่อนๆก็เอาโพลิทิสเนี่ย
私たちにぴったりな曲ですね。こちらです。
ลบล้างได้ไหมเรียบร้อยโอเค เราทำการเซรีนเนี่ย
お主との悪縁、
<chuckles> ใช้ skill ulti เหมือนผมมารีวิวเซรีนอะเพื่อนๆ เอาจริงๆ เดี๋ยวมันมีเหตุผลอยู่ครับท้ายคลิปว่าผมทำไมหยิบเซรีนมา
頭が混乱する。
<chuckles> เหมือนผมมารีวิวเซรีนจริงๆนะเพื่อนๆเอาเป็นว่าเดี๋ยวตาหน้าเดี๋ยวหาทีมให้ Eda ครับ
手伝いましょうか。積極的に。
死ぬ覚悟ができたなら。
โอเค อามิคีมาครับจิ้มมาหนึ่งที จิ้มใส่เนตรสัมผัสเซรีนผมครับไม่เป็นไรไม่ตายหรอก มี buff อมตะอยู่ครับ
一緒に踊りませんか？
โจมตีใส่อามิคีไปเลยครับ
どこへ行くのです？
โอ้โฮไม่หลุดด้วย โอเค
気配がよどんでいるな。
จิ้มอามิคีไป
これまい。
ดูดเลือดกลับมาครับได้เท่าไร 3,000โอ๊ยโดนสวนเกือบตายโอ๊ยโดนสวน
どこを見ておる。
<chuckles> จิ้มคืนครับ <chuckles> รีวิว Eda ที่
待たせてしまった。
Eda ไม่ค่อยมีบทเด่น ไปจิ้ม โอ้ตายโดนอามิคีจิ้มตายหมดเปล่าเนี่ยไม่เป็นไรครับเรามี Eda
私の手を
เราต้องเชื่อมั่นใน Eda ของเรา
呼びましたか？
โอ้โฮอามิคีมันเก็บหมดตี้เลยเปล่าเนี่ย
どうして血のが共にあらんことを。
อะเอาเลยเอาที่สบายใจ
こんな素敵な時間、
อะจิ้มไปเลย
夢みたいですか？
ตายได้แล้วไป
その手下か。
จิ้มอยู่นี่แหละ
私たちにぴったりな曲ですね。
มันเป็นอย่างงี้แหละครับถ้า Eda เราไม่โดนโจมตีเนี่ย
次は
โดย skill หมู่เนี่ยหรือว่าโดนพวก debuff เนี่ย มันก็จะไม่ได้ใช้ combo ประมาณนี้เลยเดี๋ยวผมไปหาทีมหน้า
あなたはもっと強くなったのですよ。それでは始めます。
เนี่ย ตีธรรมดาไป
さあ緊張しましょう。
ผมว่าเขาน่าจะตี Eda ผมแล้วแหละ
私たちにぴったりな曲ですね。
ตี Eda ผมทีผมจะได้ใช้ skill
友達ですから。
เออโอเคตี Eda แล้วเนี่ยครับพอ Eda มันมีพวก debuff เนี่ยมันจะใช้ skill ติดตัวเลยครับ ฮะ
どうして私の手を
เนี่ยครับมันจะใช้ skill ติดตัว
楽しい時間になりますように。ください。
เอ๊ะ เอ๊ะทำไมมันไม่ใช้ skill ติดตัวอ๋อมันเป็น debuff มันเป็น debuff ที่ Eda ไม่ได้โดนตีครับผมเข้าใจผิดคือมันแปะไว้มันไม่ได้ Eda
私、手伝いましょうか？
Eda ได้ตีกี่โมง
倒れなさい。
โอเคเนี่ยติดของแท้แล้วเพื่อนๆเนี่ยครับติดแล้วแล้วก็ใช้
私をがっかりさせないでくださいね。それでは、
Soul Burn ไปเลย
あなたが望み
คือผมตลกอะไรรู้ไหมเมื่อกี้คือ ผมอยากให้มันติด stun มันก็ไม่ติด stun พอผมไม่อยากให้มันติด stun มันกลับติด stun เว้ยเพื่อนๆ
全部透けちゃってるじゃないですか。
เนี่ยครับแปะ เรียบร้อย จบมันเป็นตัว แบบนี้แหละตัว damage สุดท้ายสำหรับ Eda ไปลุยทุกคน
拙者に任せるがいい。
ทีมสุดท้ายแล้วจะได้โชว์ Eda สักที
上っ面だけの正義です。
Soul Burn ไปเลย
私の秘密を知られた以上、
ไป ใช้ skill ulti ไปเลยครับลูน่าผม เรียบร้อย ปิดทุกอย่างของทุกตัว
あなたがここに来たのは必然。
โอเค ใช้ skill มาแบบนี้แหละชอบ
運命の導きなのです。
เราหยิบ
力をコントロールして。大丈夫。きっとできる。
เราหยิบอาคาเทสมาอยู่ครับก็จะพูดว่า ผมจะรอให้ลูน่าเขาเนี่ยใช้ skill ใส่ผมก่อน แต่ว่าไม่เป็นไรเพื่อนๆเราดันเกต เซรีนมาเลยแล้วกัน
大丈夫ですよ。
กำลังคิดอยู่ว่าจะทำอะไรดี
注意し。
เซรีนผมเนี่ยจิ้มไปใส่ พี่หดหูเลยแล้วกันไปคุยกับรากมะม่วงไป 15,000ครับ
残酷な真実。
กำลังจะหยิบอาคาเทสเนี่ยมาแก้ลูน่าแสงนั่นแหละครับเพื่อนๆ โดนปิดทุกอย่างเลยผม
あなた様はこの瞬間を
Eda ผมโดน
決して忘れられないでしょう。
เซียนหน้าจิ้มตายปะเนี่ย โอ้ยเกือบตาย ลบล้าง debuff ก่อนครับ
手にかかれば何もかも
แล้วเราก็จะได้ใช้ skill สักทีนี่มันต้องเป็นแบบนี้เพื่อนๆนี่
楽しい
combo เราไงล่ะ combo ในฝัน แบบนี้เลย เนี่ยครับแล้วก็ combo ไปแบบนี้เลย
何々ち
เมื่อกี้เหมือนมาโชว์เซรีน
なぜです
เนี่ยครับ 14,000 แรงมาก น่าจะจบไปแหละผมว่า ไป จิ้มธรรมดาไป
情けは必要ありません。
แล้วก็
幻かもしれません。
จิ้มนี้ไปเลย
私が怖いです。
โพลิทิส เรียบร้อยครับ
悪縁を断ち切る時です。
拙者に任せるがいい。
ทำไม ไม่เอา เดี๋ยวเราเอา Eda จบดีกว่า
この刀
เราใช้ skill ulti ไปเลยเซรีนเรา
こんな素敵な時間、
นี่ Eda ผมได้มาจบงานแล้วครับเพื่อนๆ นี่ใครบอกรีวิวเซรีน นี่ เนี่ย ดัน Eda ลงมาอีก
信じて
นี่ครับ
あなたに私の
เราจิ้มธรรมดาไป
私、
เนี่ยเอา Eda ยิงอีกรอบหนึ่งเนี่ย
気配がよどんでいるな。
แล้วก็เซรีนจบงาน <chuckles> คลิปหน้าสงสัยจะได้รีวิวเซรีนจริงๆแล้วล่ะเพื่อนๆ เอาละครับสำหรับการรีวิว Eda เนี่ยก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ก็คือตัว Eda เนี่ย ผมมองว่าเป็นตัวละครที่ เป็นตัวละครเอาไว้จบ damage แล้วกันเพื่อนๆ มันไม่ใช่เป็นตัวละครที่เป็น damage เริ่มต้น แต่ว่าเป็นตัวละครที่เอาไว้แก้ทางพวก สาย debuff พวก เป็นแก้ทางสาย debuff ได้ด้วย แล้วก็เป็นตัวป่วนดันเกจฝั่งตรงข้ามได้ด้วย เป็นตัว damage ได้ด้วยครับ เป็นตัวละครที่ปรับมาแล้วเนี่ยเก่งมากๆเลยครับสำหรับ Eda แล้วก็ อีกตัวหนึ่งเนี่ยที่ผมพูดไปต้นคลิปเนี่ยว่าทำไมผมถึงเอาเซรีนมาลงเนี่ย คือก่อนหน้านี้เนี่ยผมเพิ่งทำของเซรีนได้แบบ งงๆเลยครับเพื่อนๆ ก็คือ speed 26 นั่นเองอีกชิ้นหนึ่ง ผมก็เลยได้เอาเซรีนเนี่ยมาลองเล่นดู แล้วก็ได้เห็นประสิทธิภาพของเซรีนว่ามัน โคตรเก่งเลยเพื่อนๆ แต่ว่าความเก่งของเซรีนเนี่ยอย่างหนึ่งเนี่ยที่ผมจะ พูดให้เพื่อนๆฟังคือเซรีนเนี่ยจะเก่งได้เนี่ยก็ต่อเมื่อมี imprint เต็มครับ แล้วก็ บางคนอาจจะสงสัยมาถามผมว่าพี่ ไอ้ตัวละครที่มันแจกมาเยอะๆเนี่ย ผมควรเลือกตัวอะไรดี ก็ ที่ผมพูดก่อนหน้านั้นเนี่ยคือเลือกตามที่เราแบบขาดนะครับ เช่นเราขาดพวกการลงบอสงี้ก็เลือกตัวที่สามารถลงบอสได้ แต่ว่าถ้าคนบอกว่าพี่ พวกคอนเทนต์ลงบอส พวกคอนเทนต์อะไรต่างๆผมเนี่ย พวก PVE เนี่ย ผม มีตัวละครที่ลงครบหมดแล้ว ผมจะเลือกตัวอะไรดี ก็ให้เลือกตัวละครที่มันใช้ Imprint เยอะๆ เช่นเซรีนนี้ครับ ที่ปั้นยากๆ ต้องมี Imprint เพิ่มโอกาส Critical ถึงจะปั้นแบบได้เก่งๆงี้ครับ ปั้นพวก stat ได้ดีๆ การที่เซรีนเนี่ย ที่ผมบอกว่าทำไมมี Imprint ถึงจะปั้นได้ดีๆเนี่ย มันมีเหตุผลครับ เพราะว่า ถ้าเราไม่มี Imprint Critical เนี่ย โอกาสที่เราจะทำพวก stat ของเนี่ย ให้ speed มันได้ลงเยอะๆเนี่ย มันโอกาสน้อยมาก เพราะว่าเราต้องเอาแบ่ง stat ต่างๆเนี่ยไปลงให้กับพวกโอกาส Critical ด้วย ถ้าเรามีจาก Imprint ตัวนี้เนี่ย มันจะเพิ่มโอกาส Critical ให้เราประมาณ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยครับ เดี๋ยวผมดูยังไงวะ ปึ๊บ ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะเพิ่มตัวเนี้ยเริ่มต้นเนี่ยโอกาส critical เริ่มต้นเนี่ยประมาณ70 60กว่าเปอร์เซ็นต์เลยครับ สำหรับเซรีน ก็ ประมาณนี้ครับเซรีนแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมใช้เนี่ย นี่เลยลูน่าจันดับก็ stat เหมือนเดิมเลย298จริงๆก็อยากเพิ่มมากกว่านี้ครับสัก300 303 302ก็น่าจะดีแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่แก้ตัวลูน่าได้อย่างดีเลยเนี่ยคืออากาเทสที่ผมเอาไปเล่น เมื่อกี้เลยก็คือต้านทานเอฟเฟกต์191จริงๆอยากได้200แหละครับแต่ว่าทำไม่ถึงแล้วก็ยังไม่มีโอกาสทำด้วยก็เลยเอาไว้แค่นี้ก่อนครับสำหรับอาคาเทส อีกตัวหนึ่งที่ผมไปเล่นเนี่ยเอลิกอสเอลิกอส เอลิกอสอยู่ไหนวะเนี่ยครับเอลิกอส stat ก็เท่าเดิมเลย
一緒に
เอาล่ะครับเพื่อนๆสำหรับการรีวิว Eda ที่เหมือนไม่ได้รีวิว
遊んでくれますよね。
Eda เนี่ยก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆก็ถ้าใครชอบใจเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ยจะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปมากๆเลยครับส่วนคลิปนี้เนี่ยก็มีประมาณนี้ครับเพื่อนๆเอ๊ยก่อนจากลากันไปเนี่ย ผมลืมอย่างหนึ่งครับเพื่อนๆว่าจะพูด นี่เลยอัญเชิญ limited บางคนอาจจะสงสัยว่าพี่ ผมควรเลือกตัวอะไรดี ก็อันดับหนึ่งเนี่ยถ้าไม่อวยเนี่ยถ้าเป็นผมนะครับก็เลือก Eda แหละว่า มารีวิวพอดีEda เป็นตัวละครที่ดีจริงๆครับเพื่อนๆเอาเป็นตัวละครที่ ไว้ปิด damage แล้วก็ไว้ ป่วนฝั่งตรงข้ามได้ถ้าใครจะ build เป็นสายป่วนฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็ ถือว่าเล่นได้เลยแต่ว่าผม build เป็นสาย damage นั่นเองครับ แล้วก็อีกตัวละครหนึ่งที่เก่งมากๆเหมือนกันก็คือ FireEda เนี่ยมันเป็นตัวละครไว้แก้ พวก ระงับ soul burn พวกเบเลียนเพราะว่าตัว skill ที่2ของ FireEda เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถกด soul burn ได้ฟรีนั่นเอง1ครั้งครับเป็นอะไรที่ดีมากๆแล้วก็ตัวของ FireEda เองเนี่ยมันมีเร่งเกจแล้วก็มี buff ให้กับเพื่อนทั้งทีมด้วยเป็น buff ดาบครับอันนี้ดีมาก แล้วก็อีกตัวละครหนึ่งที่เอาใจสายลงมังกรแล้วก็ลง พวก PVE เนี่ยหนักๆเนี่ยก็เป็นเบโรน่าชายทะเลครับเอาไว้ one shot มังกรได้เอาไว้ลงพวก PVE ด่านต่างๆได้ครับแต่หลักๆเนี่ยเป็นตัว key หลักในการ one shot มังกรแล้วก็เคลียร์พวก wave มังกรครับ ส่วนตัวถัดมาที่เหลือเนี่ย ก็เป็นตัวละครที่ดีครับแต่ผมมองว่า ถ้าเลือกมาใน meta นี่เนี่ยค่อนข้างที่จะเล่นยากหน่อยครับสำหรับ meta นี้สำหรับตัวละครที่เหลือนะครับแล้วก็อีกตัวละครหนึ่งที่น่าสนใจเนี่ยก็คือเซริสเอาไว้ลงบอสป้ายประกาศจับธาตุแสงนั่นเองครับเป็นตัวละคร PVE พวกลงบอสป้ายประกาศจับเนี่ยที่เก่งมากๆครับสำหรับเซริสเผื่อใครอยาก หาตัวละครลงบอสประกาศจับธาตุแสงครับเอาละครับเพื่อนๆก็จากลากันไปจริงๆแล้วครับเพื่อนๆไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับ